สี่ห้าอ้าว ค่ะถ้ายังไม่มีอะไรออกมาก็ต้องกลับไปทำ back blow ซ้ำอ่าจับหน้าพลิก จับล็อกคออย่างนี้อ่าอย่างนี้ก็ได้ค่ะ ปึ๊บพลิก ปลืบวางคอล็อกไว้เสมอ จัด position ขา อ่า พี่เนียนขยับนิดนึงอ่า อ้าว
Sometimes I need to remember just to breathe. Sometimes I need you to stay away from me. Sometimes I'm in disbelief, I didn't know. Somehow I need you to go.
ครับตอนภาพที่เห็นข้างหลังอยู่นี้นะครับนี่คือการประเมินผู้บาดเจ็บนะครับกรณี ผู้บาดเจ็บไม่รู้สึกตัวทำการ ซี พี อาร์ นะครับไม่มีชีพจรไม่ หัวใจไม่เต้นไม่มีลมหายใจนะครับคือการทำช่วยเหลือการคือปั๊มหัวใจหรือ ซี พี อาร์ ครับ
Take all your faithlessness with you. Just give me myself back and don't stay. Sometimes I feel like I trusted you too well. Sometimes I just feel like screaming at myself. Sometimes I'm
หนึ่งและสองและสามและสี่และห้าและหกและเจ็ดและแปดและเก้าและสิบสิบหนึ่งสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหก แปดสิบเก้ายี่สิบยี่สิบหนึ่งยี่สิบสองยี่สิบสามยี่สิบสี่ยี่สิบห้ายี่สิบหกยี่สิบเจ็ดยี่สิบแปดยี่สิบเก้าสามสิบ
คือภาพที่เห็นข้างหลังอยู่นี้ครับคือการช่วยเหลือการเปิดทางเดินหายใจนะครับเพื่อทำการ ซี พี อาร์ นะครับ การ ซี พี อาร์ ก็ ปั๊มหัวใจสามสิบครั้งต่อการเป่าปากสองครั้ง ทำจนครบห้ารอบครับหนึ่งรอบคือสามสิบครั้งต่อเป่าปากหนึ่งครั้งจนครบห้ารอบแล้วเช็ค ชีพจรอีกครั้งหนึ่งหากไม่มีชีพจรให้การปั๊มต่อไปครับจนกว่าทีมช่วยเหลือขั้นสูงจะมาครับ
I remembered black skies, the lightning all around me. I remembered each flash as time began to blur.
ครับในในฐานนี้นะครับคือการสอนการใช้เครื่องกระตุกหัวใจนะครับ หรือเครื่องปั๊มหัวใจนะครับ ให้แก่เจ้าหน้าที่หน่วยกู้ภัยแต่ละมูลนิธินะ
And your voice was all I heard.
อ่าสมมติว่ามีชีพจร ต้องดูแลใจต่อครับ อ่าดูทางเดินหายใจถ้าชักเกร็งต้องดูทางเดินหายใจเนาะ แล้วก็ดูหายใจติดมอนิเตอร์ให้หน่อย ติดมอนิเตอร์ มีไฟไหนเนาะ อ่ามาติดเลยครับ สองอย่างอ่าดู heart rate ชีพจรเต้นเท่าไหร่ ถ้าคนนี้ในระหว่างที่รอรถพยาบาลถ้าหายใจประมาณหกครั้งต้องทำไง อ่าช่วยแบบไหน เออบูมไหมอ่าผ่าน เกือบไปมึงเกือบแล้ว
ท่านผู้ชมครับ เราได้เห็นแล้วนะครับว่ากระบวนการวิธีการการเตรียมความพร้อมในพื้นที่เนี่ยเป็นอย่างไรแต่ตอนนี้เนี่ยเรามาเตรียมพร้อมอยู่ท่ามกลางสถานการณ์ที่อาจจะเกิดขึ้นนะครับ รถคันนี้เนี่ยตอนนี้อยู่ที่บริเวณลานอนุสาวรีย์ท้าวสุรนารีหรือย่าโมเรานี่แหละ แล้วก็มีพี่สามคนนี้คอยรับฟังจากศูนย์วิทยุว่าจะมีกิจกรรมหรือมีเหตุอะไรบ้างซึ่งเราจะออกไปโดยปกติแล้วเนี่ย เขาศูนย์วิทยุก็จะจะติดต่อมาใช่ไหมครับหนุ่ม
จะเป็นทางมหาราชแจ้งมาที่มูลนิธิที่ห้องวิทยุเมื่อสักครู่ครับที่ผ่าน
อ๋อครับครับครับ
แล้วก็จะแจ้งกับทางรถที่ใกล้เคียงรถประจำมูลนิธิที่ใกล้เคียงหรือเป็นรถอาสาให้ตรวจสอบ
ครับ ครับ
ครับ
แล้วแล้วการการจัดรถที่จะออกไปในแต่ละพื้นที่เนี่ยเขาจัดกันยังไง
ก็คือจะเป็นรถที่อยู่ใกล้เคียงถ้าอย่างเช่นอาสานี่ก็เราก็จะเรียกจุดที่ใกล้เคียง
ครับ
คือไปดูคนเจ็บให้ไวที่สุด
ทุกคนมีวอ
ใช่ครับ
ที่จะติดต่อ
ครับจะเป็นวิทยุสื่อสาร
อืม ครับครับ
ตัวนี้เราก็จะให้เจ้าหน้าที่ที่มีบัตรประจำตัวของทางมูลนิธิ
ต้องมีบัตรด้วยใช่ไหมฮะ
และใส่ชุดของมูลนิธิครับ
เป็นอย่างนี้นี่คือพื้นฐาน
ครับใช่ ครับอันนี้ก็คือน้องเขาจะเป็นอาสาอาสาก็คือจะมาทำด้วยใจก็จะมีเสื้อช็อป
อ๋อ ครับ
เสื้อช็อปแล้วก็เป็นกางเกงที่สุภาพรองเท้าที่สุภาพ
ครับครับครับก็คือพร้อมที่จะทำงาน
ครับ
ไม่ใช่ว่าลากรองเท้าแตะหรืออะไรพวกนั้น
ครับ
ใช่
ใช่ไหมครับ
ครับ
แล้วแล้วอย่างชุดของพี่เนี่ยเป็นชุดที่ที่เขาเรียกว่าอะไรนะร้อยสิบชั่วโมง
ใช่ครับ
ครับเจ้าที่เวชกรฉุกเฉิน
อ่ะสมมุติว่าเกิดเหตุ สมมุติว่าเกิดเหตุในในในสถานที่จริง เราอย่างพี่เนี่ยจอดรถแล้วเราทำอะไรบ้าง
หนึ่งคือเราก็ต้องประเมินสถานการณ์ความปลอดภัยของตัวเราเองด้วย
อ๋อเหรอ
ต้อง เราจะไปช่วยเขานี่เราต้องปลอดภัยก่อน
ครับครับ
ดูว่าเราจอดรถถูกไหมเอากลวยกั้นหรือยังกัน
ครับ
อุบัติเหตุซ้ำซ้อน
อ๋อเราต้องดูคืออย่างน้อย
ใช่
ใช่
safety first
safety ก่อนครับ
ใช่ครับ
ครับ
สองก็มาดูผู้บาดเจ็บ
ครับ
สถานการณ์คือประเมินว่าความรู้สึกตัวของผู้บาดเจ็บหรือไม่
ครับครับ
ถ้ารู้สึกตัวเราก็มาดูอย่างอื่นเรื่องบาดแผลเรื่องอะไรนี้ถ้าไม่รู้สึกตัวนี้เราก็ต้องประเมินว่าหายใจไหม มีชีพจรไหมถ้าไม่มีเราก็ต้องขอความช่วยเหลือจากทีมทีมระดับสูงคือทีมกู้ชีพของโรงพยาบาลครับ
อ๋อ ครับเคสที่หนักที่สุดของพี่แล้วรอด คืออะไร
ก็คือตั้งแต่ผมก็คือปั๊มปั๊มแล้วคราวนี้เขากลับมา
ปั๊ม
มีชีพจร
อ๋อกลับมาเมชีพจรคืน
ครับ
โอ้โหแบบ
เป็นเป็นเป็นอุบัติเหตุครับบริเวณแยกพีรทัศน์ครับ
ภูมิใจเลยนะ เป็นไงรถชนกัน
ใช่ครับอุบัติเหตุมอเตอร์ไซค์กับรถรถรถยนต์
หัวน็อกพื้นหรือไงครับหรือเป็นไง
ใช่ครับ
โอ
คือว่า
้
เป็นรถบัส
คือว่าชนเลยแต่เขาสวมหมวกกันน็อกอยู่เลยครับแต่ว่า
อ๋ออ๋ออ๋อ
แต่หัวใจเขาหยุดเต้นพอดีน้องที่เขาเขาไปถึงที่เกิดเหตุก่อนเนี่ย เขาปั๊มรอก่อนพอดีผมกำลังจะออกมาทำงานผมก็เลยไปช่วยเขา
อ๋อฮะฮะฮะครับโดยปกติแล้วรถคันนี้จะมีสามคน
ปั๊มต่อ ใช่ครับ
ครับ
เป็นหลักครับ
ปกติจะเป็นสามคนเป็นหลักแล้วก็จะมีถ้าอย่างวันเสาร์อาทิตย์ธรรมดานักเรียนนักศึกษาหยุดที่เป็นอาสาเขาก็จะ
อ๋อก็จะมาช่วยอ๋อ
ที่เป็นเอ่อจิตอันนั้นครับ เป็นอาสา
เป็น เป็นอาสาสมัครเป็นจิตอาสาพวกนี้ใช่ไหมครับอ๋อนี่ก็คือวิธีการทำงานคร่าวๆเมื่อไปดูแล้วปั๊มก็ขึ้นมาก็เอาขึ้นรถแล้วก็ไปส่ง
ถ้า
ลดลง
กรณีถ้ายังปั๊มไม่ขึ้นนี่เราคือปั๊มรอรอรถโรงพยาบาลออกไปที่อีกที่หนึ่ง
อ๋อ เหรอ
ครับ
คือว่าเขาจะเป็นการช่วยชีวิตขั้นสูงขึ้นไปอีกให้สารน้ำให้ยาอะไรอย่างเงี้ยครับ
ครับครับครับ
ครับ แล้วก็ให้รถโรงพยาบาลนำส่งต่อแต่กรณีที่แบบผู้บาดเจ็บรู้สึกตัวแขนขาหักอะไรนี่เรานำส่งได้ครับ
ครับ ได้เลยใช่ไหมคือประเมินดูแล้วว่า
ได้เลยครับ
พูดอย่างหยาบๆไม่ตายกลางทาง
ใช่ครับคือว่าถ้ามันเป็นอันตรายต่อชีวิตเขาเองเนี่ยเราต้อง
ใช่ครับ
save save ชีวิตของเขาไว้
อื มครับ แล้วอย่างประเภทที่แบบเราเห็นเห็นอยู่เนี่ยนะ เคยเจอไหมฮะเราเห็นเห็นอยู่เกิดอุบัติเหตุปั๊บ นะฮะแล้วเราไปเจอ เขาสามารถลุกได้
มีครับ
มีครับ
แต่พอไปถึงบ้านหรือไปถึงโรงพยาบาลตาย
ใช่ครับ
มีครับ
มันเป็นยังไง
มีครับ
เอ่อตัวนี้จะเป็นเหมือนคล้ายๆช้ำในครับแล้วก็คือจะเอ่อที่ผมเคยเจอนะครับที่ หน้าประชาจีน
ครับ
คือรถชน เอ่อจักรยานยนต์กับปิกอัพ
ครับ
แต่ผู้บาดเจ็บไม่เป็นไรสามารถคุยถามตอบรู้เรื่อง แต่ทีนี้มีอาการปวดหัวก็เลยบอกว่าขอให้พาไปโรงพยาบาลหน่อย
อืม ครับ
พอนั่งคุยกันไปจนถึงโรงพยาบาลมหาราชก็ ล้มลง
อ๋อ
แล้วเอ่อชีพจรไม่มีครับ
เอ้าเหรอ
หัวใจหยุดเต้นครับ
ก็ตายตรงนั้นเลยเสียตรงนั้นเลย
ก็ ทางทางโรงพยาบาลก็ได้ทำการช่วยเหลือ
ครับ
แล้วก็ยื้อจนผู้บาดเจ็บ ไม่สามารถทนพิษบาดแผลภายในได้ก็เสีย
อ๋อฮะ แต่ดูแล้วไม่เป็นไรเลยภายนอกอะไรทำนองนั้นใช่ไหมครับโอ้
ครับ มีครับก็คือ
อย่างนี้
กรณีอย่างนี้ถ้าเกิดอุบัติเหตุทุกครั้งนะครับอยากให้ประชาชนไป โรงพยาบาลไปตรวจเช็คสักนิดนึงเพราะว่ารถทางมูลนิธิไม่ได้คิดค่าบริการ
อืม อืมอืม
ตั้งแต่เรียกไปที่เกิดเหตุจนรับจนถึงโรงพยาบาล
ครับ
เราไม่มีการรับเงินจากผู้บาดเจ็บ
ครับ
เรามีแต่ช่วย
ครับ
บริการครับ
โอ้ยดีจังเลย
จะเป็น เอ่อข้าราชการชั้นสูงสูงหรือเป็นพนักงานโรงงานหรือเป็น
ครับ
คนขับสามล้อหรือคนเก็บ
ครับ
เก็บขยะเราทำงาน
ดูแลให้หมด
คือเป็นหนึ่งเดียวครับ
ครับ
คือต้องเอาชีวิตคุณรอด
เสมอภาคหมดเลย
ครับ
หนึ่งชีวิตเท่ากัน
ครับ
ไม่เกี่ยงศักดิ์ศรีครับ
ครับอย่างนี้พี่ โดยโดยโดยปกติแล้วผมเห็นพวกเราขับรถเร็วนะ
ใช่
อืม
แล้วถ้ามันเกิดอุบัติเหตุบ้างไหม
กู้ภัยเร็วแต่สังเกตไหมครับกู้ภัยจะไม่เคยเกิดเกิดอุบัติเหตุ
เออ
น้อย
เพราะกู้ภัย
แปลกเนาะ
save ในตัวเองก่อนออกที่เรียนอย่างที่เรียนเมื่อสัก
อ๋อ ครับ
เอ่อที่ไปดูการอบรมนะครับ
ครับผมครับ
เขาก็จะบอกว่า save ตัวเอง
ครับ
save ตัวเองก่อนที่จะออกไปช่วยคนอื่น
ครับ
ครับอย่างขับรถเร็วได้
เออ
ก็ save ตัวเอง
ต้องปลอดภัยนะอ่า
ครับ ที่เราขับเร็ว
ต้องต้องระมัดระวังนะ
ครับที่เราขับเร็วก็เพราะว่าภายในสี่นาที
สี่นาทีทอง
ชีวิตทอง
สี่นาทีทองครับคือร่างกายนี่ถ้าเกิดสมองขาดออกซิเจนในภายในสี่นาทีเนี่ย
สี่นาทีทอง
ครับ
ก็จะมีทางแบบฟื้นฟื้นขึ้นฟื้นขึ้นมาครับแต่ก็มันไม่มีสติสมองขาดออกซิเจนไป
ครับ
สี่นาทีนี่เป็นมาตรฐานการการรักษาเลยใช่ไหม
ครับผมหัวใจหยุดเต้นนี่ปุ๊บก็สี่นาทีทองครับ
โอ้โห
ที่ต้องรีบช่วยเหลือ
ครับ
เจ้าหน้าที่กู้ภัยจะรู้ทุกคนครับว่าสี่นาทีคือสี่นาทีทอง
อืมถ้าเกินนั้นโอกาสรอด
ครับ
ยาก
จาก
ถ้าเป็นหนักนะ
ครับ
ครับ
โอเคครับแหมได้ความรู้ได้อะไรทุกอย่างเลยนะครับ
Give me reason to fill this hole, connect the space between. Let it be enough to reach the truth that lies across this new divide. There was nothing in sight but memories left abandoned. There was nowhere to hide, the ashes fell like snow, and the ground caved in between where we were standing. And your voice was all I heard, that I get what I deserve. So give me reason to prove me wrong, to wash this memory clean. Let the thoughts cross the distance in your eyes, across this new divide.
ท่านผู้ชมครับตลอดรายการที่ท่านได้ชมมานะครับ สว่าง
เมตตา
เมตตา
ธรรมสถาน
ธรรมสถาน
ครับ
หรือหลักเสียงเสียงตึงผมเนี่ยเป็นคนรุ่นเก่า ผมก็จะได้รู้จักแต่ว่ามูลนิธิหลักเสียงเสียงตึง แหมเขาทำสุดยอดจริงๆครับแล้วนี่คือความพร้อมเพรียงความพร้อมมูลของการทำงาน มูลนิธิ เพื่อพี่น้องประชาชนอย่างสาธารณะเลยหนุ่ม ในฐานะที่หนุ่มทำอยู่ตรงนี้กี่ปีแล้วครับ
เอ่อตั้งแต่ปีสี่สามครับ
โอ้โหสี่สาม สี่สามตอนนี้ก็สิบสองปีแล้ว
ประประมาณ
สิบสองสิบสามปีแล้ว
ใช่ สี่ห้าครับสี่ห้าสี่ห้า
อ๋อสี่ห้าก็
สี่ห้าครับประมาณสิบปีครับ
นี่แหละสิบปีแล้ว หนุ่ม มีความรู้สึกอย่างไรครับแล้วก็ในอนาคตหนุ่มคิดว่าจะพัฒนาตัวเนื้องานของที่หนุ่มรับผิดชอบอย่างไร
เอ่อ ที่ผมทำคือ ได้ความสบายใจครับถึง
อืม
จะไม่ได้อะไรตอบแทนแต่ขอเป็นเพียงแค่คำว่าขอบคุณขอบใจ
อืม อืมอืมอืม
หรือ องค์กรของผม ผมจะพัฒนาคือบุคลาก